หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ นี่เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบทางร้านก่อน นี่ น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้ยำอะไรอยู่เอ่ย
ยำคอหมูค่ะ
ยำคอหมูย่าง คอหมูย่างก็จะแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
ใช่
เอาวันนี้ปากไม่แดงมีแรงยำเหรอ
มีค่ะ
ฮะ
ไม่ค่อยดีค่ะ
<laughs> นะเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านนะ ร้านก็จะอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ใส่ถ้วยลูกค้าบอกใส่ถ้วยอ่ะเปลี่ยนได้
อ๋อโอเคค่ะเปลี่ยนได้เลยลูก ใส่ถ้วยพี่เขาเลย
พิกัดร้านก็อยู่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะ หยุดเฉพาะวันที่ วันที่อะไรน้องเบส
วันที่เราเมื่อยค่ะ
<laughs> วันที่เราเหนื่อย
วันที่เราเหนื่อยสุดๆค่ะ
นี่ยำเลยเอ่ย
ยำคอค่ะ
คอหนู
คอหมูค่ะ
อ๋อคอหมู นี่แปดสิบบาท
แล้วก็ต่อด้วยหมูยอไข่แดงน้ำปลาร้ากับยำสามไข่ เอาสามไข่ก่อนเลยที่เก็บเป็นกะละมัง
อ๋อ ยำนี่ถ้าปลาร้าก็จะไม่ไม่ซ้ำกัน
ไม่ค่ะหนูมีกะละมังหลายใบค่ะ
รอ ถ้าขายดีๆควงคนเยอะๆนี่ควงทิ้งสี่กะละมังเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
<laughs>
ค่ะ สแกนได้เลยค่ะ แปดสิบค่ะ เอาเบส
ยังไง มันยังไง คุยถึงเรื่องปลาร้าใส่ปลาร้าไปเลย
เออ
บอกว่ามียำแซ่บเวอร์
พาหนูคุยหนูลืม
เอายำ
ยำอะไรดีคะ
เอายำยำวุ้นเส้นดีกว่านะ
ค่ะ ทานเผ็ดไหมคะ
ยำวุ้นเส้นพี่เอาพี่เลือกได้เนาะ
เลือกได้ค่ะ ตามสบายเลย
ตามใจอยากใส่อะไรใส่เลย
ขอบคุณนะคะ
พี่เอาหมูยอ เอาตีน
ค่ะ
เอาปลาหมึก
ค่ะ
เอากุ้ง
ค่ะ
จำได้ป่ะไหมคะ
ได้ ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวถามใหม่อีกรอบ
ฮะ อย่าถามแล้วนะ
มีตีน
มีตีนตีนคนไม่เอาตีนไก่
เอาตีนไก่
<laughs> ฮะ
ตีนไก
ตีน่ไก่ นี่
หมูยอหมึก
นี่แล้วก็กุ้งอ่าแล้วอะไรอีกวะ
กุ้ง
อ่าพอแล้วอันนี้ทะเลใช่ไหม อ่าพอแล้วเอ้ยหอยดีไหม อ่าเนาะเอาหอยด้วยนะ
ค่ะ
อ่าโอเค นี่นั่งอยู่ข้างหลังนะจ๊ะ
เอา ไป
เผ็ดกลางนะคะ
เผ็ดกลางค่ะไม่เผ็ดมากผมชูรสไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวผมลวก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวอะไรลวกนะ
ผม
อ๋อผมนะ
เอ้ยเอ๊จะไม่น่าจะดูฟังดีเดี๋ยวเพิ่งก่อน
นี่นี่หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้า นี่โอ้โห นี่โชว์ไข่โชว์ไข่ ไปแล้ว
ของพี่เอามาม่านะ ไม่ทำนะโอเค
ค่ะ ถ้าอีกถ้าอีกนิดนึงหนูลืมแล้วเนี่ย
เออไม่ไม่อ้าวพี่ก็ไม่ใส่แล้วหนูไม่ใส่แล้ว เฮ้ยพี่ใส่นี่ด้วย
เห็ดขาว
เออไม่ใส่แล้วนะเอาเห็ดหัวหนูด้วย หัวหนูด้วย
พี่แล้วก็สรุปเอาวุ้นเส้นไหม
ไม่เอาไม่เอา
เอาแค่ตรงนั้นใช่ป่ะ
เออแล้วก็แล้วก็ใส่นี่พี่เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดขาว
วุ้นเผ็ดอ่ะใส่มา
รับบินหน่อยแล้วคนหนึ่งข้างหลัง
นู่นน่ะหลังสุดอ่ะ
โต๊ะสามสาม นี่นี่ต่อด้วยยำ
สามไข่ค่ะ
สามไข่ก็จะมีด้วยไข่
ไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลาค่ะ
ไข่แมงดาทั้งตัวแล้วก็
ไข่ปู ปลา
ไข่ปู ไข่ปลานี่ โกยใส่ให้ยับนี่ สามไข่ราคาไหนนะน้องเบส
สองร้อยค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองร้อยค่ะ
อีกทีไง
สองร้อยค่ะ
นะบอกให้เลยยำที่นี่ราคาหลักสิบหลักร้อยแต่รสชาตินี่ระดับภัตตาคาร ต้องมาต้องมานะร้านนี้นี่เดี๋ยวดูยำสามไข่โอ้โหไข่แมงดา ดูยัดให้นะ
ช่วงนี้จะไม่ค่อยแน่นนะคะ
อ๋อ แต่ก็เต็มกระดอง
มันหนูว่ามันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่อ่ะมันจะมีหน้าที่ว่าไม่มีไข่อะค่ะ
อ๋อช่วงนี้แมงดาก็ยังขาดหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่เราก็พยายามสรรหามาให้
ค่ะ
ตามด้วยไข่ปลา นี่ แบบนี้เท่าไหร่นะหนู
สองร้อยค่ะ
สองร้อยนะ นี่โอ้โหน่ากินน่ากิน โอ้โหอดใจไหวได้ไงต้องรีบมาตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ นะ
แล้วก็
ตำนานยำแซ่บยี่สิบสามปี
กุ้ง กุ้ง หมึก
อะไร
หมูยอ
ตีน
ตีน
พี่หนุ่มจำได้เดี๋ยวคือตีน
แล้วก็เห็ดขาว
<laughs> ใช่ไหม
หมูหนู
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โห
น้องเอาเห็ดหูหมูขาวใส่มาเลยลูกใส่เลย ไม่ชูรสเยอะค่ะเบส
<laughs>
เขาบอกเดี๋ยวร่วง
อะไรร่วง
เขาบอกเดี๋ยวผมร่วง
อ๋อ
เผ็ดน้อย
ดีนะไม่ต้องไปเลเซอร์ออก <laughs>
ไม่ดีค่ะ
แล้วเห็นยิ้มอะไร แล้วเห็นยิ้มอะไร
ก็ลูกค้าบอกหนูว่าเดี๋ยวผมร่วง
อ๋อ
อย่าใส่เยอะ
ถ้าผมร่วงก็เพราะว่านะถ้าอย่างอื่นร่วงก็ไปพิจารณากันเอาเองนะ
ไม่ต้องค่ะ
ฮะ พี่หนุ่มก็ว่าดีนะไม่ต้องไปเลเซอร์ออกนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย
<laughs> นี่ อันนี้เป็นยำตามสั่ง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยำตามใจนะลูกค้าอยากกินอะไรก็สั่งเอาเลย ในราคาเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบค่ะมันแล้วแต่บาง
เจ็ดสิบบาท แล้วแต่วัตถุดิบด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่โอ้ตีนใหญ่ๆนะสำหรับคนชอบทานตีน
ชอบทาน
ฮะ นี่โอ้โหน่ากินมากทุกคน อือหืออดใจได้ไงต้องรีบมาบอกแล้ว
เก็บร้าน ฝาแดง
ต่อได้ยำอะไรหนู
ยำเล็บมือนางค่ะ
ยำอะไรนะ
ยำเล็บมือนางค่ะ
เดี๋ยวหัดไปแอบดูเจเปิ้ลกันเจเปิ้ลทำอะไร <laughs> นั่นก็ผัดไม่หยุดนะ นี่ นะมีคนก็ถามมาว่าในคอมเมนต์นะน้องเบสว่าเปลี่ยนน้ำเชื่อมใหม่แล้วเหรอ
ค่ะ
อ่าพยายามสรรหาสูตรที่ลงตัวนะน้องเบสนะ
ใช่ค่ะ
สูตรนี้น่าจะลงตัวที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะ
ยำวุ้นเส้นหอยแครงกระเทียมกุ้งหมูสับ เจ็ดสิบ อันนี้ร้อยยี่นะลูก ตรงนี้เหรอคะ ค่ะค่ะนี่ลูกโต
สามสาม นี่มาดู
ทานยำไหมคะดูเมนูก่อนได้เลยค่ะ
เจ็ดสิบบาทไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งเมนูเมนูอะไรน้องเบส
ยำวุ้นเส้นค่ะเพิ่มหอยแครง
ยำ วุ้นเส้นบวกหอยแครง
ดูเมนูก่อนได้ค่ะลูก
สั่งได้เลยนะครับ หนวดหนวดหนวด
หมูสับกระเทียมมีค่ะ
มาม่าทะเล
รับมาม่าแบบไหนคะน้ำข้นน้ำใสคะ น้ำใส
น้ำใส
ทานเผ็ดไหมคะ ค่ะ
เผ็ดกลางไม่เผ็ดน้อยไปไม่เผ็ดมากไปเอาเผ็ดพอดีพอดี
ค่ะ
ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอให้สั่งนะ น้องเบส
ได้ค่ะลูก
จัดให้ นี่ ยำเส้นเพิ่มหอยแครง
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่ ดูวัตถุดิบเขาเรียงแบบนี่ นี่ทุกคนดูนี่ ไม่มีที่จะไว้วัตถุดิบนี่มาเต็ม
หมดที่จะวางแล้วค่ะ
ฮะ
หมดที่จะวางแล้ว
โน่นไปวางบนหลังคาหนู
มีมาม่า
นี่วุ้นเส้นเพิ่มหอยแครง หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
ขอจานหน่อยครับ นี่มาแล้ว
ดูเมนูอ๋อสวัสดีค่ะวันนี้ทานอะไรคะ มาม่าเผ็ดน้อยใส่เห็ดเข็มไหมวันนี้ค่ะใส่ถ้วยไปเลยนะคะค่ะ ได้ค่ะ
นี่ไปแล้ว เสิร์ฟด้วยน้อง ลาล่ามูมู
มือขวาหนู
มือขวาสามสามครับ
สามสามค่ะลูกแล้วก็ต่อยำมาม่าทะเล น้องมีมาม่ารวมของพี่ขาประจำอ่ะอีกคนนึง มาม่า
นี่ต่อด้วย
มาม่าทะเลค่ะ
มาม่าทะเลนะจ๊ะน้องเบจา
จ้า
เท่าไหร่นะเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบค่ะ
แหมขนตาสวยจังวันนี้ <laughs> วันซื้อนะพี่หนุ่มว่าจะถ่ายคลิปไม่กล้าถ่ายนะน้องเบสไม่มีขนตา <laughs>
แม่เอาเอาตาเอกไปเก็บทีแม่เอาตาหนุ่มไปเก็บที ขนตาแฟชั่นอันนั้นขนตาโล้น
อะไรนะ
ขนตาโล้น
<laughs> นี่ยำไม่หยุดฉุดไม่อยู่ นี่ ยำไม่หยุดฉุดไม่อยู่ยำหลักสิบรสชาติหลักล้าน นี่ อ่ะ นี่มือขวามือขวาคน นี่คนไปคนไป
คนไม่ดิ
นี่ อ่ะโอเคครับฝากไว้หนึ่งร้านนะอยู่พิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ลองชิมความแซ่บกันนะตำนานแซ่บยี่สิบสามปีนะร้านนี้ ปีหน้าเป็นปีที่ยี่สิบสี่แล้วนะ เป็นตำนานที่ยังหลงเหลืออยู่ยังขายอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าเนี้ยนี่ไปร้านนี้เลยครับสวัสดีครับ